เออเออ
แตงตะแลงแตงแตงตะแลงแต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 งตะแลงแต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 งตะแลงแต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 ง
เอาฟอนฟอนเด้อฟอนเออ
อืม
ตะแลงแตงแตง
พบกับเทพธิดาฝาแฝดค่ะ
เอาไม่อยากกูแม่ได้บีไปที่ลาเต้นเนี่ย
หนึ่ง
เต้นเร็ว
สอง สามมาเร็ว
มามา
เต้นกันมาเร็ว
มาเร็วมาเต้นเนี่ย
มันครบทีมแล้วนะเออเออ
ไปไปเต้นนี่ลาไปเต้นเร็วๆยายสิบีเพลงให้เร็ว
โอ้ยดีเพลงก็ได้นะมันเต้นมาเข้าจังหวะให้
เออ
เหลือเรียกเหลือเรียกอยู่
ไปยายจะดีให้นี่
เออ
นั่นเห็นบ่แม่หมดอ่ะ
บอกตาให้ตาพักก่อนตึงตึงเลยนะ
ตาให้นอนเพีย
อืม
อ่ะดิดดิด โอ้ยฟอนฟอนเออไปไปไป
โอ้ยอันนี้จังหวะยังนี่
หนึ่ง
เออ เบิ่งจอมฟ้อนนี่ไหม
สอง สาม
คนน่ะ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดโอ
เบ้ ย
ย อุ้ยใครมาใครมาใครลงมา ใครลงมา
เอ้ยเต้นจะก็ดีเดียวหัน
เอาเต้นเต้น
อืม